สวัสดีครับทุกคน คลิปนี้จะมาสรุปอันดับกริดสตาร์ทนะครับสำหรับ MotoGP สนามที่ 15 ที่สหรัฐอเมริกา เสร็จสิ้นกันไป Qualify Q2 12 คันที่หลุดเข้ามา สภาพดินฟ้าอากาศเป็นใจครับ กดเวลากันได้ยอดเยี่ยมกันทุกคนเลยทีเดียว ผู้ที่คว้าโพลในวันนี้คือหมายเลข 63 เป๊คโก้บัญญายาจาก Ducati Factory นั่นเอง คันที่ 2 ฟาบิโอ ควาตาราโรหมายเลข 20 ของ Yamaha Factory และคันที่ 3 มาร์ค มาร์เกซหมายเลข 93 ของ Repsol Honda นี่คือ 3 คนบนแถวแรกนะครับ ส่วนแถวที่ 2 คันที่ 4 ฮอเฮมาตินหมายเลข 89 ของ Pramac Ducati คันที่ 5 ทาคากิ นาคากามิหมายเลข 30 ของ LCR Honda คันที่ 6 โยฮันซาโก้หมายเลข 5 ของ Pramac Ducati ส่วนแถวที่ 3 นะครับ คันที่ 7 อาเร็กลินส์หมายเลข 42 ของ Suzuki คันที่ 8 โจอันเมียหมายเลข 36 ของ Suzuki คันที่ 9 ลูก้า มารินีหมายเลข 10 ของ Ducati อเวนเทีย และแถวที่ 4 คันที่ 10 แจ็คมิลเลอร์หมายเลข 43 ของ Ducati Factory คันที่ 11 แบรดบินเดอร์หมายเลข 33 ของ KTM Factory และโพเอสปากาโลคันที่ 12 หมายเลข 44 ของ Repsol Honda นี่คือ 12 คันแรกนะครับที่หลุดเข้ามาใน Q2 ส่วนผู้ที่ไม่ผ่าน Q1 หรือว่าอันดับที่ 13 ลงไปนะครับ คันที่ 13 ฟรานโก มอร์บิเดลลี่หมายเลข 21 ของ Yamaha Factory คันที่ 14 อังเดรีย โดวิโซโซหมายเลข 4 ของ SRT Yamaha และคันที่ 15 อเล็ก มาเกตหมายเลข 73 ของ LCR Honda คันที่ 16 อิเนียบาสเจนินีหมายเลข 23 ของ Ducati Aventia คันที่ 17 อิเกลเลโคน่าหมายเลข 27 ของ KTM Tech 3 คันที่ 18 มิเกลริเวล่าหมายเลข 88 ของ KTM Factory และแถวสุดท้าย 3 คันสุดท้ายนะครับ อาลาซิกเอสปากาโลมาคันที่ 19 คันที่ 20 วาเลนติโน รอสซี่ และคันสุดท้ายคันที่ 21 ดานิโล เปตุชชีของ KTM Tech 3 ฮะ นี่คืออันดับกริดสตาร์ททั้งหมดนะครับ 21 คันใน MotoGP สนามที่ 15 สหรัฐอเมริกา กว่าจะเสร็จสิ้นก็เกือบตี 3นะครับทุกคน สำหรับช่องทางการรับชมนั้นก็สามารถรับชมได้หลายเว็บนะครับ แต่ให้ค้นหาคำว่า BT Sport 2 HD นะครับ หรือว่า BT Sport 2 นั่นเอง ก็จะมีโผล่มาน่าจะประมาณ 3-4 เว็บเป็นอย่างต่ำนะครับที่ผมเห็น บางเว็บก็จะปล่อยสัญญาณเน็ตแรง บางเว็บก็เน็ตกระตุกนะครับ ก็แล้วแต่พื้นที่แล้วแต่ความแรงของเน็ตใครเน็ตมันนะฮะ หรือใครจะไปรับชมพรุ่งนี้นะครับ หน้าจอทีวีอันนั้นน่าจะชัวร์กว่านะฮะใน PPTV HD 36 ครับ ตารางเวลาแข่งขันนะครับ ก็อยู่ในหน้าชุมชนของ YouTube ช่องนี้นะครับ หรือถ้าเกิดว่าใครอยากจะชัวร์ๆนะครับ ไม่อยากจะอดหลับอดนอน ตั้งนาฬิกาปลุกกันไว้เลยนะฮะ ตั้งไว้ประมาณสัก 01:50 ก็ได้นะครับ รับรองได้ชมการแข่งขันแน่นอนครับ ลากันไปก่อน ราตรีสวัสดิ์ทุกคนเจอกันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ